สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับตุ๋ยสะใภ้ Japan ค่ะ วันนี้นะคะที่ญี่ปุ่นหนาวมาก ญี่ปุ่นก็อากาศตลกมากเลยนะคะ อย่างวันก่อนหิมะตก วันรุ่งขึ้นก็วันหิมะตกศูนย์องศาใช่ไหมคะ วันรุ่งขึ้นสิบเจ็ดองศา แล้ววันถัดไปก็อุ่น แล้วพอมาตอนเนี้ยก็หนาว หนาวแบบ หนาวแบบอุณหภูมิเมื่อเช้านะคะ ศูนย์องศานะคะ ศูนย์องศา แล้วก็ตอนกลางวันก็วันนี้อยู่ที่หกองศาเองนะคะ ก็ถือว่าหนาวมาก ตุ๋ยก็กลับจากทำงานแล้วก็อยู่ที่เดิมค่ะ นี่ค่ะ โต๊ะโกตัสึค่ะ ที่เป็นโต๊ะที่ข้างล่างมีหลอดไฟทำความอุ่นนะคะ เราก็มานั่งแล้วก็เอาเท้าเข้าไปในใต้โต๊ะ แล้วมันก็จะมีผ้าคลุมแบบนี้ปิดไว้นะคะ มันก็จะเอาเท้าเข้าไปมันก็จะอุ่นๆนะคะ <laughs> วันนี้ตุ๋ยใส่ผ้าพันคอในบ้านเพราะว่าหนาวนะคะเออวันนี้จะมาเล่า เออ เล่าอะไรดีเอ่อเมื่อปีที่แล้วนะคะ ปีที่แล้วมีน้องนักศึกษาผู้ฝึกปฏิบัติงานนะคะ ที่ญี่ปุ่นเข้ามาญี่ปุ่นเสร็จแล้วเขาก็ปรึกษากับตุ๋ยนะคะ แล้วก็มีน้องที่มาเรียนภาษาญี่ปุ่นที่ญี่ปุ่นนะคะ เขาก็มาปรึกษากับตุ๋ยว่าหนูอยากสอบวัดระดับภาษาญี่ปุ่นนะคะมันเป็นยังไงยากไหมนะคะ การสอบวัดระดับภาษาญี่ปุ่นที่ญี่ปุ่นเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนใหม่แล้วนะคะ มันจะมี เอ็น หนึ่ง ถึง เอ็น ห้า นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตขยับตัวหน่อยนะคะ เพราะว่ามันหนาว <laughs> ก็มี เอ็น หนึ่ง ถึง เอ็น ห้า นะคะ เอ็น หนึ่ง ก็จะยากสุด เอ็น ห้า ก็จะง่ายสุดนะคะ แล้วน้องเขาอยากสอบ เอ็น สาม นะคะ เพราะเขาผ่าน N เอ็น ห้า เอ็น สี่ มาแล้ว เขาก็อยากเริ่มมาสอบที่ญี่ปุ่นนะคะ เอ็น สาม ว่าสอบที่ญี่ปุ่นเป็นยังไง ก็มาปรึกษาตุ๋ยนะคะ ก็เลยคิดว่า <laughs> น้องน่าจะปรึกษาผิดคนนะคะ เพราะว่าสมัยที่ตุ๋ยตุ๋ยสอบนะคะ เมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว เออ ฟังนะคะ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว มันไม่ได้มี เอ็น หนึ่ง เอ็น สอง เอ็น สาม เอ็น สี่ เอ็น ห้า นะคะ สอบระวัดวัดระดับภาษาญี่ปุ่น มันจะมี อี คิว นิคิว ซังคิว นะคะ แล้วเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วเนี่ย ตุ๋ยก็สอบวัดระดับภาษาญี่ปุ่น อี คิว นะคะ แล้วสมัยนี้เขามีสอบ เอ่อ เอ็น หนึ่ง เอ็น สอง เอ็น สาม เอ็น สี่ เอ็น ห้า นะคะ ตุ๋ยก็ยังไม่เคยลองสอบดูนะคะว่าเขาสอบกันยังไงเป็นยังไงนะคะ พอดีน้องเขาเขาบอกว่าพี่เก่งภาษาแล้ว แอบแอบชมด้วย พี่พี่เก่งภาษาแล้วพี่ลองไปสอบ เอ่อ ลงสนามจริงให้หนูหน่อยว่ามันเป็นยังไงแล้วมาบอกหนูหน่อย โอ้โห ทำไงได้ล่ะทีนี้ น้องขอพี่ก็จัดให้สิคะ เออ ก็เลยเมื่อ เอ่อ ปีที่แล้วนะคะ ปลายปีที่แล้วตุ๋ยก็ลองสมัครสอบ เอ็น สาม ดูนะคะ เพราะว่าน้องเขาจะไปสอบ เอ็น สาม เราก็ลองสมัคร เอ็น สาม ดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ เจ้าก็จะไปสอบแล้วก็จะมาเล่าให้น้องฟัง แล้วก็เล่าให้เพื่อนๆฟังถึงการสอบวัดระดับภาษาญี่ปุ่นนะคะ ที่ญี่ปุ่นยากไหมนะคะ ตุ๋ยก็ส่งเอกสารอะไรเสร็จแล้วก็สอบเมื่อวันที่ สี่ ธันวาที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ผลสอบออกเมื่อวานนะคะ คือตุ๋ยต้องบอกก่อนนะคะว่าตอนที่ตุ๋ยไปสอบเนี่ย ก่อนไปสอบหรือว่าตอนก่อนก่อนหน้านั้น ตุ๋ยก็ไม่ได้เรียนหนังสือเลยนะคะ ไม่ได้ไม่ได้อ่านหนังสืออะไรเลยนะคะ เพื่อที่จะไปสอบ เออ มั่นใจตัวเองขนาดนั้นนะเนาะ ว่าตัวเองจะผ่าน แฮ่ <laughs> ก็ไม่ได้อ่านเพราะว่าหนึ่งไม่มีเวลาด้วย แล้วสองก็มี เอ่อ งานหลายๆอย่างที่เราไม่มีเวลาที่จะต้องมานั่งเรียน นั่งอ่าน นั่งท่อง นั่งจำนะคะ ก็ไหนๆน้องเขาก็อยากให้พี่ไปลอง แล้วก็อ่าน อ่า ดูแนวข้อสอบ แล้วก็มาเล่าให้น้องเขาฟังนะคะ ว่าเป็นยังไง เออ ก็เลยลองไปสอบนะคะ ไปสอบดู แล้วเมื่อวานผลสอบประกาศออกมานะคะ คือก็เขาก็จะส่งมาที่ผลสอบส่งมาที่บ้านนะคะ เสร็จแล้วคุณสามีเป็นคนรับนะคะ รับผลสอบเนี่ย เสร็จแล้วก็บอกเลยนะคะว่า โอ้โห แม่ตกแน่นอน ไม่มีทางผ่าน เพราะหนังสือก็ไม่ได้อ่าน ไม่ได้อ่านจริงๆ เพราะว่าเขาเห็นตุ๋ยตลอดเลยอะว่า เออ วันที่ไปส่งสอบอะก็ไม่ได้อ่านหนังสือนะคะ ก็ไม่ได้เรียนไม่ได้อะไรเลย ก็ถามว่า เอ่อ เอ็น สาม สอบยากไหม สำหรับ เอ่อ สำหรับน้องๆที่ที่เรียนภาษาญี่ปุ่นนะคะ เรียนภาษาญี่ปุ่นด้วยตัวเอง มาสอบ เอ็น สาม ที่ญี่ปุ่นนะ เอ่อ ก็อยากให้ เข้าใจแล้วก็คุ้นชินกับภาษาญี่ปุ่นที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ เพราะว่าระดับที่สามเนี่ยก็จะมันมันมันทุกระดับนะคะ มันจะมีสอบอ่านฟังแล้วก็หลักภาษานะคะ ก็คือไวยากรณ์นะคะ อ่านฟังไวยากรณ์แล้วก็คำศัพท์พื้นฐานนะคะ ถ้าระดับ เอ็น ห้า เนี่ยมันก็จะง่ายมากนะคะ เอ็น สี่ นี่ก็จะยากขึ้นมานิดนึง เอ็น สาม นี่ก็ต้องเอ่อเดี๋ยวนะคะ เอ็น ห้า เนี่ยต้องเข้าใจภาษาญี่ปุ่นพื้นฐานนะคะ แล้วก็ เอ็น สี่ เนี่ยเข้าใจการพูดคุยด้วยภาษาญี่ปุ่นแบบในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็ เอ็น สาม นี่ก็จะสูงขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือต้องเข้าใจและคุ้นชินกับภาษาญี่ปุ่นที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ แล้ว เอ็น สอง นี่ก็ต้องเข้าใจภาษาญี่ปุ่นในชีวิตประจำวันหลายๆสถานการณ์นะคะ แล้วก็ เอ็น หนึ่ง เนี่ยยากสุดนะคะ ก็คือเข้าใจภาษาญี่ปุ่นในหลายๆสถานการณ์ แต่ว่าคำศัพท์มันจะเยอะขึ้นนะคะ คำศัพท์เยอะขึ้น แล้วก็หลักไวยากรณ์ก็จะยากขึ้นนะคะ ตอนที่ตุ๋ยไปสอบ เอ็น สาม นะคะ ก็ไม่ได้อ่านหนังสือก็คือมั่นใจมาก ไม่ได้มั่นใจหรอกค่ะ <laughs> เพราะไม่มีเวลาอ่าน ก็ลองไปสอบดูนะคะ ก็อยากจะรู้ว่าข้อสอบเป็นยังไง เพราะตุ๋ยไม่เคยสอบเอ่อพวก เอ็น หนึ่ง เอ็น สอง เอ็น สาม เอ็น สี่ เอ็น ห้า เนี่ย วัดระดับภาษาญี่ปุ่นแบบใหม่เนี่ย ตุ๋ยไม่เคยสอบเลยนะคะ เคยสอบเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว สมัยที่เรียนที่โรงเรียนสอนภาษาญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ก่อนที่จะสอบเข้ามหาลัยอ่ะ เขาต้องดูผลผลสอบของผลสอบวัดระดับภาษาญี่ปุ่นนะคะ บางมหาลัยที่เขาเข้มงวดเขาก็จะเอา อี คิว อย่างเดียวนะคะ ซึ่งสมัยก่อนนู้นมันก็ยากพอสมควรนะคะ พอสมัยนี้นะคะ ตุ๋ยก็ไปสอบนะคะ ก็พอทำได้นะคะ ในความรู้สึกนะคะ ในความรู้สึกว่ามันก็ไม่ง่ายไม่ยากนะคะ ไม่ง่ายไม่ยาก แต่สำหรับคนที่เพิ่งมาอยู่ญี่ปุ่นได้ไม่ถึงปีนะคะ เอ่อ หรือยังอยู่ญี่ปุ่นได้ยังไม่ถึงหกเดือน แล้วก็ต้องเรียนเอง เอ่อ เรียน เอ่อ อ่านฟัง แล้วก็หลักไวยากรณ์ แล้วก็คำศัพท์ด้วยตัวเองเนี่ย ตุ๋ยว่าค่อนข้างจะยากนิดนึง แต่ถ้าเกิดว่ามีความพยายาม มันก็ไม่ยากเกินความสามารถของเรานะคะ ตุ๋ยก็ไปลองมาแล้วนะคะ ไปลองมาแล้ว ลองสอบดูแบบ แบบใหม่เนี่ยนะคะ แบบ เอ็น หนึ่ง เอ็น สอง เอ็น สาม เอ็น สี่ เอ็น ห้า เนี่ยนะคะ แต่ตุ๋ยเลือก เอ็น สาม นะคะ คือ เอ็น สาม มันก็เป็นระดับกลางนะคะ ถ้า เอ็น สอง เอ็น หนึ่ง ก็น่าจะยากกว่านี้นะคะ ตุ๋ยคิดว่าครั้งต่อไปก็เลยจะลองสอบ เอ็น สอง แล้วก็ จะเอามาบอกเป็นแนวทางให้กับน้องๆ หรือเพื่อนๆที่คิดจะสอบวัดระดับภาษาญี่ปุ่นนะคะ เพราะว่า เวลาเข้าไปทำงานกับคนญี่ปุ่นนะคะ ถ้าเรามี สอบวัดระดับภาษาญี่ปุ่น ถ้าเราผ่านระดับ สองขึ้นไปเนี่ย คนญี่ปุ่นเขาก็จะรับเรา นะคะ รับเราง่ายขึ้นนะคะ คือบางบางบริษัทเขาจะกำหนดเลยว่าต้องผ่านต้องสอบผ่านวัดระดับภาษาญี่ปุ่น เอ็น สอง ขึ้นไปนะคะ ก็ อยากให้เพื่อนๆได้ลองไปสอบนะคะ ถ้าคิดจะทำงานกับบริษัทญี่ปุ่นนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ เดี๋ยวมาฟังผลสอบที่ตุ๋ยสอบนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ ก็ เอ๊ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมว่าตุ๋ยผ่านหรือไม่ผ่าน <laughs> หนังสือก็ไม่ได้อ่าน แล้วคุณสามีเป็นคนรับอ่าเนี่ย รับ แจ้งใบแจ้งผลสอบเมื่อวานแล้วก็เปิดเองเลย บอกแม่ตกแน่นอน ทำใจเถอะ เออเขาก็คือรู้อะเนาะว่าเราตกแน่ๆ <laughs> คือ ตกแน่ๆ อยู่ญี่ปุ่นนานก็จริง เวลาไปสอบแบบนี้มันโอ้โห หลายๆอย่างรวมกันตกแน่นอนนะคะ คุณสามีบอก ก็ผลแจ้งมานะคะ ตามนี้เลย แล้วก็มีผลสอบ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวตุ๋ยขอขออนุญาตปิดบางส่วนนะคะ ขออนุญาตปิดบางส่วนที่มันเป็นข้อมูลส่วนตัวนะคะ ผลออกมาแล้วนะคะจันจันจัน ภาษาญี่ปุ่นนะคะ โคคักุตรงนี้นะคะ โคคักุภาษาญี่ปุ่นแปลว่าผ่านนะคะ <laughs> ผลปรากฏว่าสอบผ่าน <laughs> เมื่อวานคุณสามีตกใจนะคะว่าผ่านได้ยังไง หนังสือก็ไม่อ่าน ไม่ได้เรียนเลยเลย โอ้โห ดูถูกกันมากเกินไปซะละแน่ <laughs> ก็ผลปรากฏว่าผ่านนะคะ ก็ จากที่เคยสอบเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วสอบ อี คิว นะคะ แล้วมาสอบ ยี่สิบ ปี ผ่านมา แล้วก็มาสอบใหม่ เอ็น สาม ผ่านนะคะ <laughs> เดี๋ยวลองลุ้นว่าครั้งต่อไปลงสอบ เอ็น สอง จะผ่านหรือเปล่านะคะ ก็ เอ็น สอง เนี่ยว่าจะดูหนังสือด้วยนิดนึง ทบทวนทบทวนความรู้นะคะ อย่างคันจิบางตัวตุ๋ยก็ลืมนะคะ เห็นพูดทำงานกับคนญี่ปุ่นได้ แปลได้ เป็นล่ามได้ แต่บางคันจิบางตัวเราก็ลืมนะคะ เราก็ต้องทบทวน เออเดี๋ยว เดี๋ยวครั้งต่อไปนะคะ ตุ๋ยไปสอบ เอ็น สอง แล้วก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าเป็นยังไง สอบผ่านหรือไม่ผ่านนะคะ ขำมากเลยนะคะแบบเออ สอบสมัยเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว แล้วก็มาสอบเนี่ย เพิ่งมาสอบเนี่ย ครั้งแรกเนี่ยว่าวัดระดับภาษาญี่ปุ่นที่เขาสอบแบบใหม่มันเป็นยังไง ขำตัวเองเหมือนกันนะ เอ้ย เอ็น สาม ผ่านตลก <laughs> เคยเคยสอบ อี คิว มาแล้ว พอมาผ่าน เอ็น สาม มีความรู้สึกว่าตื่นเต้นนะคะ พอสอบผ่านแล้วก็ตื่นเต้นว่า อุ๊ยทำได้ด้วยเหรอ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คืออย่างเวลาตุ๋ยสมัครงานนะคะ ตอนนี้เวลาตุ๋ยไปสมัครงานเขาก็ไม่ได้ขอดูวัดระดับภาษาญี่ปุ่นนะคะ เพราะว่าตุ๋ยใช้วุฒิปริญญาตรีที่จบจากที่นี่นะคะ สมัครงาน เขาก็เวลาสัมภาษณ์เขาคุยกับเรา เราตอบโต้เขาได้หมด แล้วก็สามารถตั้งคำถามถามเขาอะไรนี่ได้หมด ก็เขาก็ไม่ขอดูอะไรเลยนะคะ ก็เพราะว่าบางทีมันการสอบวัดระดับเนี่ยบางทีมันก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นสิ่งที่เขาจะตัดสินใจรับเราเข้าทำงานโดยตรง มันก็ไม่มันก็มีส่วนประกอบหลายอย่างนะคะ เวลาอย่างสมมุติว่าคุณสอบผ่าน เอ็น หนึ่ง แต่เวลาสอบสัมภาษณ์เขาถามคุณ คุณฟังไม่รู้เรื่อง คุณตอบโต้เขาไม่ได้ เขาก็ไม่รับเหมือนกันนะคะ เขาต้องดูผลสอบวัดระดับภาษาด้วย แล้วก็สัมภาษณ์ดูเราว่าเรามีความสามารถด้านภาษาขนาดไหนนะคะ ก็นี่แหละค่ะ มาเล่าให้เพื่อนๆฟังถึงประสบการณ์การไปสอบวัดระดับภาษาญี่ปุ่นเป็นยังไงนะคะ ที่ญี่ปุ่น <laughs> ยังขำตัวเองไม่หายเลยค่ะว่าเออเรานี่ก็เนาะรับคำท้าง่ายๆเออไม่ใช่ไม่ไม่ก็ไม่ถือว่าเป็นคำท้านะคะ ก็สงสารน้องด้วยเผื่อเออเขาอยากไปสอบเขาก็ไม่กล้า เราก็เออเดี๋ยวไปดูสนามสอบให้ว่ามันเป็นยังไง การสอบเป็นยังไงเขาออกแบบไหนนะคะ ก็อย่างที่บอกอะค่ะ ก็คือคำศัพท์ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน มันก็จะมีอ่านฟังหลักไวยากรณ์แล้วก็คำศัพท์นะคะ ก็ไม่ยากนะคะ ไม่ยากไม่ยากถ้าเราตั้งใจ ถ้าเราตั้งใจเรียนจริงๆนะคะ เรียนด้วยตัวเองก็ได้นะคะ สมัยนี้มีสื่อการสอนที่เราที่เขาสอนเราทางสื่อโซเชียลนะคะ อย่าง YouTube เนี่ยไม่รู้ตรงไหนก็ดูใน YouTube ดูค้นหาในเน็ตได้หมดเลยนะคะ แต่สมัยตุ๋ยเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วนะคะ มันไม่ได้มีให้ค้นหาแบบนี้นะคะ อยากรู้อะไรก็ต้อง ต้องถามถามเพื่อนเพื่อนคนไทยด้วยกันเขาก็ไม่ค่อยเข้าใจอะค่ะเพราะว่ามันมันยาก มันไม่มีหนังสือสอนเยอะเหมือนสมัยนี้นะคะ มีแต่พจนานุกรมเล่มเดียว ถือกันไปถือกันมา แปลตรงมั่งไม่ตรงมั่งนะคะ สมัยนี้แบบเห็นการเรียนการ การสอนใน YouTube แล้วแบบโอ้โห มีน้องๆที่มาสอนเนี่ยเก่งมากเลยนะคะ ต้องขอชื่นชมนะคะแบบ แบบคนที่เรียนภาษาสมัยนี้นะคะ ถือว่าเป็นความโชคดีนะคะ ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่า มีสื่อสอนมากมายเลยนะคะ ที่เราสามารถ ค้นคว้าหาเรียนได้ด้วยตัวเองนะคะ ต่อให้ยากแค่ไหนมันก็ไม่หนีไม่พ้นความสามารถของเราหรอก ถ้าเรามีความพยายามนะคะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะ แต่ก็พยายามเยอะๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ไปเรียนที่โรงเรียน ถ้าเรียนด้วยตัวเองก็ใช้ความพยายามเยอะๆหน่อยนะคะ ทำได้คิดว่าเพื่อนๆทุกคนทำได้นะคะ อย่างน้องๆเขาก็มา ฝึกปฏิบัติงานที่ญี่ปุ่นนะคะ หลังเลิกงานเขาก็จะมีเวลาว่าง ก็มานั่ง ให้น้องๆมานั่งเรียนนั่งอ่านท่องท่องคำศัพท์ไปเรื่อยๆ แล้วก็ฝึกเขียนคันจินะคะ ฝึกจำคันจิ แล้วก็ เอ็น สาม เนี่ยไปสอบ เอ่อตุ๋ยว่าง่ายมากเลยนะคะ สำหรับ น้องๆที่ตั้งใจเรียนนะคะ ขนาดพี่ไม่ได้เรียนเลย ก็ยังสอบผ่านนะคะ ก็ไม่ได้ไม่ได้ชมตัวเองว่าเก่งหรือว่าอะไรนะคะ ก็ ระดับสามมันก็ไม่ได้ยากนะอะไรนะคะ แต่ ระดับสองหรือระดับหนึ่งอาจจะยากกว่านี้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวต่อไป เดี๋ยวต่อไปจะไปสอบระดับสองแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าเป็นยังไง เดี๋ยวจะลองสอบมันมันทุกระดับนี่แหละค่ะ <laughs> ถ้าตกก็เอออย่าว่ากันนะ <laughs> ถ้าตกก็อย่าว่าพี่นะ <laughs> เพราะเรียนมานานแล้วนะคะ ก็มาเล่าให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ฟังนะคะ ถ้าเพื่อนๆ ท่านใดสนใจนะคะ อยากรู้ละเอียดลึกกว่านี้ก็ ทักทายกันเข้ามานะคะ ถามกันเข้ามาได้ ส่งคำถามเข้ามาพูดคุยทักทายกันได้นะคะ ตุ๋ยอาจจะตอบ ตอบช้าหน่อยก็ไม่เกินสามวันนะคะ เพราะว่าบางทีก็ จะมีงานยุ่ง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 อย่างเงี้ยก็ จะมาทยอยตอบให้นะคะ อยากรู้เกี่ยวกับอะไร การอ่านการฟังหลักไวยากรณ์คำศัพท์ ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ ถามเข้ามาได้ ตุ๋ยก็จะพยายามตอบให้นะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้เพื่อนๆท่านใดที่เข้ามารับชมแล้ว ตุ๋ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ดอกไม้สวยไหมคะ ดอกเบญจมาศญี่ปุ่นค่ะ เขา เป็นสีเหลืองนะคะ กลีบข้างนอกสีเหลืองข้างในเป็นสีแดง เขามีสองสี สวยมากเลยนะคะ อันนี้ดอกจริงนะคะ ไม่ใช่ดอกปลอมนะคะ ดอกจริงนะคะ สวยไหมคะ ตุ๋ยก็เอามาปักตั้งไว้เต็มบ้านไปหมดเลยนะคะ เพราะว่าดอกเบญจมาศพันธุ์นี้นะคะ มันไม่มีเกสรฟุ้ง ก็เลยทำให้ไม่แพ้ไม่จามนะคะ ก็เลยเขาก็เลยมีโอกาสได้เข้ามาอยู่ในบ้านกับตุ๋ยนะคะ <laughs> ถ้าดอกอะไรที่หอมๆสวยๆแล้วมีเกสรนะคะ อย่างดอกลิลลี่อย่างเงี้ย ต่อให้คุณสวยคุณหอมขนาดไหนคุณก็ไม่มีไม่มีสิทธิ์เข้าบ้านนะคะ <laughs> เพราะว่าแพ้นะคะ แพ้เกสรดอกไม้มันก็จะจามไม่หยุดนะคะ ทั้งบ้านเลย ทั้งบ้านเลย เวลาจะเอาดอกไม้เข้าบ้านนี่ก็ต้องเลือกนิดนึงนะคะว่า ว่ามีเกสรไหมนะคะ เขาไม่มีเกสรนะคะ ก็จะมีแต่กลีบสวย ไม่แพ้ด้วย ดอกเบญจมาศเนี่ยพันธุ์นี้นะคะ ตุ๋ยไม่แพ้ แต่ถ้ามีอีกพันหนึ่งมันจะมีเกสรตรงกลางนะคะอันนั้นก็แพ้นะคะ ก็ไม่ได้เอาเข้าบ้านนะคะ <laughs> ก็เข้าบ้านได้ก็นี่ค่ะ คือจะต้องไม่มีนี่ค่ะ จะเป็นใบๆแบบนี้แหละค่ะ ถ้าแบบเนี้ยเอออยู่ด้วยกันได้ อันนี้ต้นใหญ่แล้วนะคะ เมื่อก่อนจากต้นเล็กๆ ตอนนี้ก็ต้นใหญ่แล้วเห็นไหมคะ ต้นใหญ่ขึ้นนะคะ ต้นใหญ่ขึ้น แล้วก็ในบ้านติ๋วก็จะมีต้นไม้เยอะแยะเลยนะคะ อุ้ยอยากจะโชว์แต่ยกไม่ขึ้น ยกไม่ขึ้นหนักมากเลย เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทั้ง สองร้อย กว่าท่านที่เข้ามาติดตามตุ๋ยนะคะ ก็ตุ๋ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเยอะๆนะคะ เข้ามาติดตามตุ๋ยเยอะๆนะคะ ถ้าครบ หนึ่งพัน เมื่อไหร่ เดี๋ยวตุ๋ยจะพาไปฉลองนะคะ แล้วเดี๋ยวเดือนหน้ามีโปรแกรม อุ้ย ไม่ไม่ใช่เดือนหน้าอ่ะใช่เดือนหน้าค่ะ ต้นเดือนหน้ามีโปรแกรมไปเที่ยวแล้ว เดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะเอ่อลงคลิปให้เพื่อนๆได้ชมนะคะว่าไปเที่ยวที่ไหนกันนะคะ แล้วก็วันอ่าอีกไม่กี่วันเนี้ย เดี๋ยวตุ๋ยจะพาไปสวนสตรอเบอรี่นะคะ ไปทานสตรอเบอรี่กัน แล้วก็จะถ่ายคลิปลงคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับชม อย่าลืมนะคะ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ เข้ามาสอบถามอะไรก็ได้นะคะ เพราะว่า วิวบรรยากาศบ้านนี้นะคะ จะเห็นได้อีกไม่นานนะคะ เพราะตอนนี้ก็มีลูกค้าจองจองคิวเข้ามาดูบ้านแล้วนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะตัดสินใจซื้อหรือเปล่านะคะ ก็ถ้าเกิดขายบ้านนี้แล้วนะคะ ก็จะไม่เห็นไม่เห็นวิวบ้านแบบนี้อีกแล้วนะคะ ก็จะไปเห็นวิวบ้านใหม่ที่แบบบ้านใหม่ที่จะไปอยู่ แต่บ้านไม่ได้ใหม่นะคะ <laughs> บ้านสร้างมาแล้ว สี่สิบ ปีนะคะ <laughs> แต่อันนี้บ้านใหม่ที่เราซื้อเองนะคะ ซื้อใหม่อยู่ได้ สิบห้า ปี บ้านหลังนี้อายุ สิบห้า ปีนะคะ ขายบ้านอายุ สิบห้า ปี ย้ายไปอยู่บ้านอายุ สี่สิบ ปีนะคะ <laughs> จะเป็นยังไงนะคะ อาจจะมีเพื่อนเพื่อนใหม่ เพื่อนที่มองไม่เห็นนะคะ <laughs> ก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวตอนนั้นก็จะมีเรื่องได้ได้เล่าได้เมาส์ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ